สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของเฟิร์มแวร์ตัวใหม่นะของ Oppo F11 Pro จริงๆมันก็ไม่ใหม่นะครับ เพราะว่าอัพมาสักระยะใหญ่ๆแล้ว แต่ทีนี้ผมก็เพิ่งได้มีโอกาสว่างมานั่งลองไล่เล่นดูนะว่าพออัพเฟิร์มแวร์ใหม่มาเนี่ย มีอะไรบางอย่างที่มันใหม่ขึ้นมาบ้าง ก่อนที่จะเล่าสู่กันฟังเนี่ยเรามาดูกันก่อนครับว่าตอนนี้เวอร์ชันของ OS เนี่ยอยู่ที่ Color OS เวอร์ชัน V7.1 นะของผมตอนนี้นะ ตอนนี้ใช้มือถือก็คือ Oppo F11 Pro กับ Color OS เวอร์ชัน7.1 ตามที่เห็นในคลิปนี้เลย ซึ่งอย่างที่บอกไปครับว่าฟังก์ชันบางอย่างที่ได้เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันอาจจะได้เข้ามาก่อนหน้านี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมมาเจอในตอนเวอร์ชันนี้ เพราะฉะนั้นก็เข้าใจตรงกันว่า ถ้ามาที่เวอร์ชันนี้จะเจอแน่นอน มาดูสิ่งที่ได้มาเพิ่มก่อนนะฮะ อย่างแรกก็คือตรงนี้ครับ สิ่งที่ได้มาอย่างแรกครับก็คือส่วนนี้ครับ ส่วน Game Space ไอ้ Game Space เนี้ยคืออะไร Game Space ในที่นี้ก็คือถ้าเกิดคุณเล่นเกมในมือถือเนี่ย เวลาเล่นเกมที่จะต้องต่อเน็ตฮะ แล้วมีคนส่งไลน์เข้ามาเนี่ย เสียงไลน์ก็จะเด้งเตือนมาตลอดใช่ไหมครับ หรือบางทีคุณไปกด Subscribe YouTube หรืออะไรพวกนี้ไว้เนี่ย เวลาเล่นเกมมันก็จะมีพวกนี้เด้งเข้ามาตอนเวลาที่เขาอัปโหลดคลิปใหม่ๆ ปัญหาที่มันเกิดก็คือมันจะกวนใจตอนเวลาเราเล่นเกมนะทำให้รบกวนการเล่นเกมของเรา แต่ Game Space อันนี้มันทำงานก็คือมันจะตัดการรบกวนทั้งหมดเนี้ยออกไปเลยนะฮะ ขึ้นเป็น notification หน้าจอให้เห็นเฉยๆว่าโอเคมีคนทักไลน์มานะ มีการแจ้งเตือนมานะ แต่ว่าจะไม่รบกวนการทำงานของเกมนะ สรุปสั้นๆก็คือเหมือนว่ามันจะเอา notification อื่นๆ ให้ไปทำงานเหมือน background process แต่เอาส่วนเกมเนี่ยเป็น process หลัก ก็คือจะไม่กวนกันแยกส่วนกันไปนะฮะ ซึ่งวิธีการ add นะฮะเราก็ไปที่ขวาบนนะฮะแล้วเลือกคำว่า setting แล้วก็จิ้มที่ manage my game เนี่ยฮะจิ้มเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นแอปทั้งหมดที่เรามีอยู่นะฮะแล้วแต่เราจะเลือกเลย ซึ่งเครื่องผมนี้ตอนนี้ผมลบเกมทิ้งไปหมดแล้ว เพราะว่า <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นนะ ไปเล่น PC ซะมากกว่า ข้อดีอย่างหนึ่งของแอปอันนี้นะฮะก็คือมันไม่ได้ใช้ได้กับเกมอย่างเดียว มันสามารถใช้กับแอปอื่นๆได้ด้วย ก็สามารถ add ส่วนนั้นนะเข้ามาใน Game Space อันนี้ได้นะฮะนี่ก็เป็นส่วนข้อดีของมัน นี่คือข้อดีอันที่1นะที่ได้มา อีกอันหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องนี้ เรื่องที่ผมปรารถนาอยากได้มาอย่างยาวนานเหลือเกินก็คือส่วนตรงนี้ครับ แล้วเรามาที่ Sound and Vibration ตรงนี้นะฮะล่างสุดตรงนี้มันจะมีเขียนคำว่า Default Audio Recorder ตรงนี้ฮะจิ้มเข้าไป มันจะมี 2 ส่วนครับก็คือ Auto Select กับ Add On หมายความว่าไง คือไอ้2ส่วนตรงนี้เนี่ยสำคัญยังไง สิ่งที่ผมอยากได้มาตลอดจาก Oppo ก็คือการถ่ายวิดีโอด้วยมือถือและสามารถใช้ไมค์นอกแยกได้ ไมค์นอกแยกที่ว่านี้รวมถึงไมค์ของสมาร์ทโฟนด้วยนะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคย test Oppo มาหลายรุ่นเท่าที่เคยได้ใช้นะ เพราะผมใช้ Oppo มาตลอด ฟังก์ชันนี้มันไม่มีเวลาจะใช้ต้องไปใช้แอปอันอื่นนะมาช่วย ซึ่งฟังก์ชันนี้ใน Samsung ใน Apple เนี่ยมันมีมาอยู่แล้ว สามารถใช้ไมค์นอกอัดเสียงและรวมเข้าไปในวิดีโอได้เลย ตอนนั้นนะไม่มี แต่พอเฟิร์มแวร์เวอร์ชันนี้เวอร์ชัน V7.1 เนี่ยมันมีมาแล้วนะฮะ มีมาในส่วน Add-on ตรงนี้นะฮะ ก็คือถ้าเราต้องการจะใช้ไมค์นอกเนี่ย หรือจะใช้ไมค์จาก Small Talk เนี่ย ให้เราไปคลิกตรงนี้ให้เป็น Add-on เนี่ย จากของเดิมเป็น Auto Select เราก็จิ้มให้เป็น Add-on เพียงเท่านี้เราก็จะใช้ไมค์นอก ในการอัดวิดีโอได้ด้วยนะฮะสองเรื่องนี้นะฮะเป็น 2 เรื่องดีๆที่ถูก add เข้ามา แต่มันก็มีเรื่องดีๆอีกเรื่องหนึ่งที่ถูกเอาออกไปเหมือนกัน ซึ่งผมเองก็ยังไม่เข้าใจว่าเขาเอาข้อดีส่วนอันเนี้ยออกไปทำไมนะ ซึ่งมันเป็นข้อดีที่ดีมากๆ แล้วมันไม่ควรเอาออก ก็คือกันสั่นตอนถ่ายวิดีโอนะฮะกันสั่นตอนถ่ายวิดีโอตอนนี้หายไป เหมือนเขาเอาตรงนี้ไปแลกกันยังไงชอบกลนะฮะระบบกันสั่นตอนถ่ายวิดีโอเนี่ยโอเค ผมเข้าใจว่ามันจะไม่ใช่กันสั่นแท้ๆมันเป็นกันสั่นซอฟต์แวร์แต่มันก็สำคัญมากฮะอย่างน้อยมันก็ทำให้เราได้ภาพได้อะไรที่ดีกว่านี้ตอนนี้คือถ่ายวิดีโอไม่มีกันสั่นนะ ถึงจะใช้ไมค์นอกแยกได้ก็จริง แต่ไม่มีกันสั่น ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่า Oppo จะเอาส่วนนี้ออกไปทำไม ได้แต่หวังว่าในการอัปเดตเฟิร์มแวร์ครั้งหน้า คงจะเอามันใส่กลับเข้ามาเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่ามันจำเป็นมากนะครับสำหรับผม แล้วผมก็คิดว่าสำหรับคนที่ถ่ายวิดีโอหลายๆคนเนี่ยฟังก์ชันนี้ก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่ มันไม่ควรเอาออกอ่ะ มันควรจะอยู่นะ ฝากไว้เป็นข้อมูลครับสำหรับใครที่ใช้ Oppo F11 Pro อยู่ก็ลองกดดูในมือถือของท่านนะฮะว่ามีฟังก์ชัน 2 อันเนี้ยใหม่มาลองใช้ดูนะฮะสนุกดีแล้วก็ดีในด้านไหนผมก็ได้อธิบายไปหมดแล้วครับ ครับหลังจากดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ที่อยู่ด้านขวาล่างนะครับจะมีลูกศรโผล่มาให้เห็นตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook ให้ด้วยนะครับชื่อเพจว่าหัดเล่นกล้องนะครับจะมีข้อมูลบอกอยู่นะครับขอบคุณมากนะครับ